ไม่ชื่อเหมือนชื่อหนังอ่ะ
ใส่เสื้อ TikTok
อะไรนะพยักร้ายสายสมน
เออ
ใช่
เพราะว่า
มันก็ชินทาง
คุณกินหนัง
ต้องมีการคิดนั่นด้วยอะไรของตัวเองอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
สโลแกน
คอนเซ็ปต์
สโลแกนของช่องตัวเอง
สโลแกน
อ๋อหมายถึงตอนมาพูดใช่ไหม
มาด้วย ใช่ต้องมีการพูด
เอาตูดไหม ตูด
เสร็จแล้ว
กินหมดแล้ว
ฮะ
ผมกินหมดแล้ว
มันมีตัวเดียวตูดมีอันเดียวอย่ามาบอก
เอาเอากินจริงๆกินแล้ว
เอา ไก่มีตูดเดียวมันกินตอนไหนเนี่ยเอา
มีหลายตูด
มีสองค่ะลุง
มีสอง
มี
สองตัว
ตัว
เอาเหรอ
โอ้ยลุงเนาะ
กล่าวให้นึกว่าตัวเดียว
ลุงมี
เขาผ่าครึ่งแล้ว
ลุงเขาผ่า
เขาทานเขาทานเนาะ เป็นสโลแกนแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของช่องเองเลย
ผมกลัวลุงไม่ได้กินก็เลยเหลือไว้
มันจะดู
อ๋อปกติมีตูดเดียวแล้ว
เดี๋ยวจะเข้านั่นนั่นแหละดีแล้ว เอกลักษณ์ของเรา
แต่เสือก็อยากนุ่งกางเกงไม่ใช้มืออยู่นะ
ฮะ
ครับ
อ๋อเกมนั้นนะเกม
เกมนุ่งกางเกง
นุ่งกางเกงอ่ะ
รู้สึกว่ามัน
ตลกดีเนาะ
ใก ล้ความเป็นจริงเข้าไปทุกทีแล้ว
อืม
คือกิจกรรมช่วงเช้าเราก็จะมีแบบนี้นะ
ครับ
ประมาณนี้แบบเนี่ยแบบพลิกหน่อยช่วงเย็นเป็นพิธีการ
อืม
ช่วงเย็นก็คอนเสิร์ตลุงพล
โอ้ย
ออกมาเด้า ออก
ลงไลฟ์สดอยู่นะ
อะไรนะ ไอเปียก
กำลังคุยเป็นไงเป็นการเนี่ยหมดเลย
สงสัย
เดี๋ยวจะ
สงสัยปุ๋ยก้อนออกฤทธิ์แล้ว
ไอเตรียมชุดนางไอ้นั่นนะชุดหางเครื่องเนอะ ชุดหางเครื่องถ้าจะเป็นคอนเสิร์ตลุงพลนะ
อืม
จะตัดไอ้นั่นนะตัดฟางอะนะ
กังวลใจหางเครื่องนี่แหละ
โอ้
รอบหมุน
ยูทูบเบอร์เป็นทางเครื่อง
โหผมไม่อยู่แน่นอนวันนั้นอ่ะ
ฮะ
ผมไม่อยู่แน่นอน แม่นี่บอกว่าจะใส่ชุดฟาง
ไม่ใส่ชุดไอ้นี่ไหนตัด
ไม่รู้อันไหนฟางอันไหนของจริงของปลอมนะ
ฟางสีทู ฟางสีทู
ไม่ใครไม่กินปลาเนี่ย
พอมันเปลี่ยนสีแล้วเหมือนเซนฟางแล้ว
ไม่ใครกินปลาเลย ปลานี่แกงอร่อยนะ
จะเป็นประมาณนั้นแหละ
ต้องระวังก้างเดี๋ยวแกงอร่อย
น้ำยังมีอีกไหม
คนหากินหัวเลยจ่าเลย จ่าไปหาเหรอ
ไม่ครับนี่ป้าแตน
ตักไปเป็นตัวเลยตั้งไว้นั่นน่ะ
พี่เสือพี่เสือ
กินเลยป้ากินชม
โอ้ มีข้าวเนี่ย
เอาจับตายมาเร็วเสือ
ครับ
มีคนกินช่วยแล้ว นอกเลยเนาะกินข้าวด้วยพวกเอ้ย
เออ
ส่วนนางรำต้องเริ่มต้นแต่เดือนหน้าเลยเริ่มซ้อมเลย เริ่มติดต่อนางรำเลย เป็นชาวบ้าน
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวปีใหม่
แป๊บเดียวปีใหม่ไงแป๊บเดียวอยู่เนาะ
เดียว
50 วัน เพราะวันนี้19 อีก5
แป๊บเดียวกินได้ปีใหม่
แป๊บเดียวที่ไหน
ถ้าไม่ได้เบิ่งวันเวลาไงเขาทำงานไหม เราเพลินกับการทำงานเขาเรียกว่าเวลามันก็เลยไว ถ้าเราทำงานโรงงานมันจะนานมากนะ
ครับ
เข้ากะเข้าเวรทำโม เหนื่อยเวลามันก็
นับแล้วนับ
แต่อันนี้เวลาเขาไวเขาว่าเขาเพิ่มไปนั่งไง
ถ้าเรานั่งฟังตั้งตารออยู่
อืม
ยัง แกจะ อ๋อไลฟ์ไปเลย ไม่
มีนั่นนะ
แต่ละตัวมองหน้าพี่
อ๋อ
มอง
หันมาทีเต็มมาหมดเลย มันเยอะจริง
นี่ก็เอาคางเกยนะพี่เน่งเอาคางเกยเข่าเลยนะ
มาจากไหนนะพูดถึง
ดูซิเขาแบบว่า โอ้โห เมื่อไหร่เนาะจะได้กิน
พูดปุ๊บเกยปั๊บเลย
พูดปุ๊บเกยเลยนะ
อยู่แถวนี้ใช่ไหมหมาพวกเนี้ย
ตกเย็นเขากลับบ้านเขานะ
แต่ก่อนจะเป็นสวนยางไม่มีคนอยู่เขาเลยไม่มาใช่ไหม
มันจะมีเซตเนี้ยอีกสี่ตัวกำลัง
เขากลับบ้านอยู่นะบางตัว
เป็นทั้งหมด10
เย็นสองเลยนะ
บ้านใครบ้านมันนะคะนะ
กินข้าวที่โหโคกนานาอบอุ่นนะคะตอนนี้นะคะ น่า อบอุ่นนะคะ FC นะคะ
จ้ามาไปดี
ขอบคุณทุกคนนะคะ อยู่กับสมอน Channel เสือพาไปนะคะ
นี่แหละแกงคนไทยถ้าไปสวนไปไร่ไปมันสวนมันเนี่ยจะแกงกันอย่างเงี้ยง่ายๆใส่พริก